สวัสดีครับ ชื่อธนากรสุภาษาครับ ชื่อเล่นชื่อเต้ครับ เป็น CEO บริษัท Simply Decor จำกัดปัจจุบันเราทำกระดาษทำมือเส้นใยพืชภายใต้แบรนด์ Papa Paper Craft ครับ นอกจากนั้นผมยังได้รับโอกาสเป็นที่ปรึกษาของหน่วยงานภาครัฐหลายๆหน่วยงานด้วยครับ จาก ภูมิปัญญาพื้นบ้านที่เป็นกระดาษอย่างเดียว จนปัจจุบันนี้ 18 ปีผ่านมาครับแล้วก็มีกระดาษที่สามารถ กันน้ำได้ไม่ลามไฟนะครับ จุดไฟไม่ติดกระดาษดูดกลิ่นให้กลิ่น จนเราสามารถทำกระดาษกรองที่ฆ่าเชื้อแล้วก็กรองฝุ่น PM ได้แล้วครับ Papa Paper Craft เราจริงๆผมเป็นรุ่นที่2นะครับรุ่นแรกเนี่ยก็คือคุณพ่อเนี่ยเนื่องจากว่าคุณพ่อท่านเกิดในหมู่บ้านต้นเปานะครับท่านก็จะคลุกคลีกับกระดาษสามาอยู่บ่อสร้างทำร่มทำพัดมานะครับ จุดกำเนิดของบริษัทเราจริงๆแล้วมาจากคุณพ่อเลยครับคือท่านต้องการนำกระดาษสามาใส่ในร่มกับพัดแทนผ้าแพรนะครับเพราะว่า ต้นเปาเนี่ยมีเอกลักษณ์เรื่องกระดาษทำมือ ผมก็มามองว่าถ้าผมทำแต่กระดาษอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ยั่งยืนนะครับแล้วก็มันเป็นการไปแย่งงานของชุมชนนะครับผมอยากให้ชุมชนเป็นคนทำกระดาษ ส่วนผมต่อยอดจากกระดาษนั้น มาเป็นผลิตภัณฑ์มากกว่า นะครับก็เลยคุยกับคุณพ่อว่าผมเนี่ยอยากจะจดบริษัทนะอยากจะทำแบรนด์นะเพราะว่า ไม่อยากให้ลูกค้าเนี่ยเรียกชื่อบริษัทเป็นแบรนด์นะครับผมก็เลยได้แนวความคิดว่าเนื่องจากคุณพ่อเป็น founder ในการก่อตั้งกระดาษขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นผมจะต้องใช้คำว่าป้าป้า แล้วก็กระดาษสาเนี่ยมันก็มีคำว่า paper craft อยู่นะครับผมก็เลยเอาง่ายๆครับ Papa Paper Craft ก็ตกผลึกมาเป็นแบรนด์ ซึ่งตอนนี้ก็จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่ปี 45 ในสมัยนั้นน่ะการส่งออกดีมากนะครับก็ทำให้เรามีลูกค้านะครับแล้วก็ยอดขายเราก็ค่อนข้างจะดีตั้งแต่จดบริษัทมา ผ่านมาอีกนะเราก็มาเจอ มรสุมที่ค่อนข้างจะเรียกว่ารุนแรงที่สุด นะครับก็เริ่มจากปี 62 เนาะ ผมเรียกมันว่ายุค digital disruption นะครับก็คือมันจะต้องก้าวกระโดดจากออฟไลน์เป็นออนไลน์นะครับพอเราทำ digital transformation มาเรามีการลงทุนเรื่องทำเว็บไซต์ใหม่ทำโซเชียลมีเดียทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำการตลาดออนไลน์เต็มรูปแบบนะครับเราก็มาเจอโควิดอีกในปี 63 เรามาเสียลูกค้าจริงๆเนี่ยประมาณเดือนกรกฎาปีที่แล้วที่ส่งออกเริ่มมีปัญหานะครับที่ตู้คอนเทนเนอร์เริ่มไม่มี น้ำมันเริ่มขึ้นนะครับทุกอย่าง ลูกค้าเริ่มขายไม่ได้เราปรับตัวมามองตลาดในประเทศนะครับตลาดในประเทศแบบ จากที่เมื่อก่อนเราส่งออก 95% ในประเทศ 5% ตอนนี้เรามองตลาดในประเทศ 50% ผมก็เลยมองโอกาสในเรื่องของการทำแมสครับการทำแมสเพราะว่า เป็นโอกาสเป็นจังหวะที่ ช่วงนั้นอะแมสขาดแคลนนะครับแล้วก็เราอะมีเส้นใยกระดาษอยู่ซึ่งผมมองว่าแมสเนี่ยมันไม่ใช่ สินค้าที่ต้องใช้ซ้ำ ในระยะเวลาที่ยาวนานใช้แล้วทิ้งเลยผมก็เลยตกผลึกความคิดว่าผมเอากระดาษเนี่ย นะครับมาวิจัยด่วนกับทางอาจารย์มหาลัยนะครับแล้วก็ให้มันมีคุณสมบัติของฆ่าเชื้อนะครับแล้วป้องสะท้อนน้ำป้องกันไวรัสสารคัดหลั่งจากภายในภายนอกเนี่ยผมก็มานำเย็บเป็นแมสแล้วก็ไปให้บุคลากรทางการแพทย์ช่วงนั้นนะครับซึ่งหน้ากากแมสขาดแคลนปรากฏว่าได้ผลนะครับสำหรับทุกๆคนนะครับที่อยากจะเริ่มต้นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็มองว่าทางเราก็เป็นแรงบันดาลใจหนึ่งให้กับทุกๆคนนะครับกระดาษเนี่ยเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวพวกเรานะครับแล้วก็การเริ่มธุรกิจจากกระดาษนะครับเห็นไหมครับว่ามันไม่ได้ยากเลยกระดาษที่เราทำนะครับหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนในการริเริ่มต่อยอดปรับเปลี่ยนปรับปรุงวิจัยจนออกมาเป็น ธุรกิจออกมาเป็นกิจการก็ดีหรือออกมาเป็นการค้าขายก็ดีในชีวิตประจำวันของทุกคนครับขอบคุณมากนะครับ